มายืนให้
ยังว่าลองหยังบ่ฮู้
ในงานงิ้วเมืองขอนแก่น
ครับ โอเคครับ
ขอบคุณที่เอาให้บ่คูกันเด้อค่ะ
เอาเพิ่นให้คนจักหน่อยเพิ่นก็อันตัวละเพิ่นก็ไทยชีวิตโคกระบือตัวก็ได้ดอกโลก
ค่ะ ขอเสียงหน่อย ขอเงินหน่อย เสียงได้ซุปอยู่ข้างหลังเห็นหมอลำบ่ค่ะพูดอยู่ตั้งบุญ บ่ต้องอิจฉาซุปอยู่ข้างหน้าปวดเอ็นข้อสิตายแล้ว บ่ต้องหัวขวัญก็ดอกซุปอยู่กลางๆกันนะออกยากคือกันละค่ะย้ำปวดฉี่นั่นน่ะ โพดโพบักโม่บักเตะ สวัสดีค่ะคุณหมอชิง
สวัสดีครับแต่ว่าก่อนสิไปหนาว่าหลังครับประกาศซะก่อน
ไปยังอีก
เอาประกาศเนี่ย
<laughs>
เอา หัวเฮ็ดหยัง
หนูอ่านบอก
โอ้ยอ่านมาบอก นะครับรถยนต์ทะเบียนผอพึ่งทอทง5505อุดรธานีรถยนต์ทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์928ขอนแก่น ไปที่รถของท่านด่วนตอนนี้มีปัญหาแล้ว
ค่ะ ไปขยับรถนะคะเด้อรถข้างนอกออกว่าไรรถข้างในสีเขานะคะ
นะครับเอาว่าจะไหน
เอากราบสวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องทุกทิศหลายดินแดนพวกแฟนๆเคยฟังล่ำจำคำฝอยร้อยล้านได้บ่ค่ะ
บ่ได้
บ่เคยมาจักเทียเนาะ มาเด้อค่ะมาเอาแนวนั่งไปก้านั่งเสียเฮ็ดหน้าซอยมัวเจ้ากระไดอยู่หรือสิพาไปหาหนูหาเก็บเห็ดหักหน่อไม้หาคุดแย่ไรกระปอมแต่มื้อนี้นั่งปัดยังบ่พร้อมข้าอยู่เทิงเวทีเมื่อใดมีเวลาดีจังสิมายามเจ้าหาเจ้าหนูมายามพี่น้องเช้าน้ำพองก็อย่าลืมสีเข่าตอนหนูเฮียนละ8 ศอกไปเด้อค่ะ
โอ้ยเป็นไห้อะไรมันปีนี้แรงเข่าบ่ได้ตามพืชผล
บ่ได้เฮ็ดหน้า
บ่ได้เฮ็ดหน้าแล้วว่ะ
เอาเงินแทนก็ได้แม่ สวัสดีค่ะแม่มาจากสารคามเสียงยืนนะคะอีแม่การแม่นางบ้านสะอาดเพิ่นนั่งอยู่ใส่บูบ้านหักพระเอกในพ่อ
<laughs> เสียงยืน บ้านสะอาดแม่ แม่ไฟจากสปป.ลาวพี่วุฒิจากพูน
ค่ะ ใส่ละเพิ่นนั่งอยู่ใส่บู
บ้านฮักพระเอกในทั้งหมดโอ้หลาย
สุเทียประกาศจังซี่แล้วล้องยางเอาเงินมาให้รถเด้
อันสาเหตุที่ประกาศนี่คือประกาศที่หยัง
ประกาศอยากได้เงินนะเพิ่น <laughs> ว่าเรียนได้ซื้อค่ะพี่น้อง
นิสัย
พี่น้องขาดีอกดีใจไหลนะมาหาพี่น้องเช้านะเพราะไม่อย่างคือดับไฟกูจับพี่หลอกที่บัดนี้ว้าว
สกัดดาวรุ่งใช่ปะ
กลัวเหมือนกันนะ
ย่านเจ้าของนี่ทีละ
ไว้ย่านเจ้าของต้นนอตกใจก็ยังย่านฮอดพี่หลอกตลกกูนี่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวว่างไหนก่อนว่างคะเนี่ย
คือจังสี่ดอกค่ะหมอจิงขาดีอกดีใจไหลได้มาหาพี่น้องเช่าอำเภอน้ำพองพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นโดนที่ปีครั้งจะได้มาเทียหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นก่อนไก่ขอรับปัจจัยจักบาทก่อนเด้อค่ะ
นานเห็นบ่เพิ่นมากิน
ขอบคุณพี่สาจากเสียงวิหก
โอ้
แล้วก็เมียไฝทองย่องใยปลอดภัยอะไรกังวลคนประหยัด
ขอบคุณพี่น้องหมอลำเสียงที่หก
น่านมาแล้วแม่การบ้านสะอาด
ครับ นี่
ครับ
เหล็กล็อกเหล็กล็อกขอบคุณแม่การขอบคุณแม่นางนะครับ
ขอบคุณแม่นางพร้อม
เหล็กล็อกขอบคุณครับ
ครับนี่แหละค่ะหาแนวนี้แหละค่ะหาตักโดนน่ะนะ
<laughs> เอา
ยังพอสู โอ้ย ขอบคุณหลายๆค่ะได้อาหารญี่ปุ่น
ขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณครับสุดยอดเลยเห็นบ่
ฮะ
เล่าพ่อมีแขวได้น่ะนะ
บอจับได้แล้ววันผู้ใดบ่ได้เห็นกันโดน
ผู้ใดอ่ะ
อันพญาบ
พ่อใด
บ่รู้จักนี่แล้ว
เอาต่อ
คือจังสีดอกกาหมอจิงขาโอ้ยดีอกดีใจเลยนะมาหาพี่น้องเจ้านำพ้องแต่ว่าตกมาปีนี้เพิ่นว่าซาตาตกไตคิวปีนี้เพิ่งจากของ
ครับ ไหวมันแม่นบ่ครับ
เรียนไพ่ก็บ่ขึ้นเรียนไฮโลก็บ่ขึ้น เรียนหวยก็บ่ขึ้นแต่ว่าเรียนของเจ้าของขึ้นดีดีค่ะ
โลกจิตยิทีเลีย
จ้าสิไปเฮ็ดอีหยังหมอจิงขาบัดนี้ปีไก่เปิดร้านเสริมสวยก็บ่ขึ้นบ่เกินก็เลยหันเหมาเป็นคุณหมอสันเด
ครับ ไปเรียนมาแต่ตอนไหน
บ่ได้เลี้ยนยากค่ะถือ2552งวดตั้งหันละ
คือของอาสองเนี่ยเป็นหมอโหลด
ถือเลขจังได้เป็นหมอบ่ได้หาตะเลียนยากจังคุณหมอเป็นหมออีหลีดิคุณหมอเลี้ยนจักปีคะ
เรียนหมอได้เรียน6 ปี5 ปีอยู่ในรั้วมหาลัยอีก1 ปีฝึกงานโรงพยาบาลจบมาเป็นหมอเลย
ของหนูมือเดียวนี่แหละค่ะ
ถือเลขเป็นหมอเลย
ถือเลขเป็นหมอบัดนี้ได้เลขดีหลายก็เลยสิมาฝากพี่น้องชาวนำพ้องน้ำสวัสดีค่ะ
แต่ว่าเป็นความจริงนะพี่น้องฟังดีๆเล่าถือเลขเกือบทุกงวดเราสื่อ10 งวดเราสิถืออยู่เก่างวดพี่น้องลุยงวดเดี๋ยวเอาฟังดีๆ
เอาสิบอกพี่บอกน้องนะครับพี่น้องขา
ครับ
มีให้ขายให้มีหน้าขายหน้าอยากให้พี่น้องชาวนำพ้องพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นวิทย์หนีวิทย์ศิลป์ค่ะพี่น้องขา
ครับ ครับ สาธุครับสาธุ
คันพี่น้องซื้อบ่ท่านเด้อพี่น้องเด้อเอาฟังบ่ท่านนี่เอาโทรศัพท์มาอัดไว้เอากระดาษปากกามาจดเอาเลยเลขตรงนี้ออกแท้แน่นอนคันบ่ออกนี่มีดปาดคอเลยค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดนำไปเลย
พายดำเอ้ย
เอ้ย <laughs> เอาสิบอกพี่บอกน้องอยากให้พี่น้องวิทย์ดีวิทย์ศิลป์จดเอาเด้อพี่น้องเด้อออกแท้แน่นอนค่ะ
ครับผม
50
เอามือลำอยู่พ้นท้องคือบอกเจ็ดเก่า
ยับ50นะพี่น้องเด้อพี่น้องพ้นท้อง50
งวดไหนครับ
อยากให้พี่น้องวิทย์ดีวิทย์ศิลป์เสื้อเอาเลยค่ะมีให้ขายให้มีหน้าขายหน้าขายเสื้อเอาตัวนี้เลยคันมันบ่ออกวันที่16ให้ยับไปซื้อวันที่1
คันมาออกวันที่1
ยับไปซื้อวันที่ 16 ยับไปซื้อวันที่1
คันมาออกวันที่ 16 โอ้ย ย่ามไหนมันจะถือ
ซื้อจังสี่ละบ่เกิน15 ปีมันออกที่ดอกกระเทียหนึ่งนะคะ
ขันผู้บ่ยื่นเลยฮัน
ตายก่อน <laughs> นั่นละหมอฉิงขา
ครับ
ถือเลขมีเงินมีทองเปิดคลินิกเป็นของเจ้าของบัดนี้เปิดได้โดนเติบแล้วแต่ว่าหาลูกน้องบ่ทันได้สวัสดีค่ะหมอฉิงขา
บ่ยากครับลูกน้องตอนนี้คนตกงานกันเยอะผาดหัวไปเลยบนโซเชียลมีเดียประกาศรับสมัครลูกน้องมีมาแทนแน่นอน
เอา หมอชีเอง
เออ
ปกติแล้วเช่าน้ำพองคือบ่มีผีบ้าบัดนี้
สูเขามานี่ไกลเป็นฮาเบิดบ้านเลย
อยู่ใส่พี่บ้าคะ
นี่เลยค่ะ
ว่าเป็นพี่บ้าค่ะปวนแล้วปวนแล้วแต่โดนแล้ว
หัวแล้วหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาอย่างคะ
อากาศยินว่าสิรับสมัครพนักงานนี่แหละค่ะก็เลยมาสมัคร
โอ้สิมาสมัครพนักงานวัดนี้ฉันรับอยู่ค่ะแต่ว่าค่าแรงบ่หลายเจ้าสิอยู่น้ำฉันได้บ่คะ
บ่ยากค่ะค่าแรงน่ะเราขาวขวดเดียวกับพ่อค่ะ
ว้าย เอา กษัตริย์รับเปิดคลินิกเลยค่ะ
มามามาอีหาขวอยากมึงพาไปศัลยกรรมแปลงเพศขนาด สั่งเว้ยยังซาตายอยู่หัน
จี้ เริ่ม
ไม่อยากฮะนี่
กูถามมึงเนี่ย
ไม่อยาก
ทองใครอังลางอยู่นี่มึงจะแตกโลกนิมิตหลวงพ่อตียิงฮา
นี่ปอบนี่กระปากเสียคัก ข้าไปหานี่ที่นี้คุณหมอขับฝอยนี่ศัลยกรรมเพศดีดีตัว
บ้า
พี่น้องกับเพื่อนน้ำพ่อกับไปศัลยกรรมหันเบิดนั่นตัว
ตีพระกูไปเบิ่งเนี่ย
เอาสวัสดีค่ะคุณหมอ
โอ้ยเปิดร้านเมื่อแรกคุ้ยเข้าร้านจะเป็นช่วยครับซะ
ควายจะใส่เดี๋ยวนี้แม่บอกจะคนสวยตีเนาะ
เอาคนตีค่ะ
ค่ะ
เอาสิมาหยังก่อนคะ
โอ้ยมาศัลยกรรมแบบเพศอันคุณหมอ
ฮะ
มีอันสี่เหลี่ยมยาวๆบ่
สี่เหลี่ยมเงาๆพอมึงตายนี่จังมาจองโลงบ่นี่
ค่ะ มันโมเมนจังสันมันโมเมนจังสัน
ไม่หยัง
นี่สันว่าอันสี่เหลี่ยมยาวๆเตียง นอนนี่แม่เตียงผ่าตัดนี่แม่
ผ่าตัด เอานมสักวันนะคะนมค่ะนม อยากได้สี่เหลี่ยมเงาๆมาติค่ะ
ค่ะ
มาได้แท้มันเจเหลือม
ว้ายเบิร์ดโตนี่แล้ว
อีนัดมึงจำไว้ดีๆเด้อมึงอย่าไปหาดูถูกคนมึงอย่าไปหาเบิ่งคนแต่ภายนอกแต่เกเหลือมนะเฮียสัตว์ผู้ให้ไปไหนแล้วยังมีเงินน่ะนะอีห่า
คุณหมอกระไดนกใส่มันยอกฉันถือใจคักเท่าไหร่เนาะ
เอาจังสี่จ้าค่ะเกเหลือมค่ะ
เอาจะไหนคะ
มาหอดชี้หนีเข้าเดียวกับเชิญนางก่อนนะคะเนาะนั่ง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 
จ้า ไม่สมันดีหลายเนาะคุณหมอ อันคุณหมอ
แม่ยังคะ
อันแม่นพาปูเตียงคือพาปูซบละนี่
กระโสบมึงนี่แหละเป็นโสบแรกนั่นน่ะ
ปากเสียอันคุณหมออันศัลยกรรมแปลงเพศนี่ไม่จักส่งก่อ
เอ้า แม่หยังจักส่งคะ
นี่ละ
แม่หยังเดี๋ยวนี้
นี่ละ
เอาเป้าแก้งแก้งไขไข
โอ้ยหี สั่งเว้ย ก็ท่านไหนท่านหนึ่งแหละว่าเข้าใจไหมพี่น้องแต่นายคักเนาะ
เป้าพื้นหินก็สิมีหลายช่วงนะคะ
เข้าใจเนี่ยนะฮะคุณหมอ
หีโหนก หีนูน
ห่วย
หีตูน หีงำ หีงำคนสิบ่ได้ยกเอินปานใดเขาเอินหีเดียวหลัง หีแทงบอง หีโตจุด หีควายผูอันสุดท้ายค่ะ
ไม่อย่างฮะนี่
หีหมอยแหงบค่ะ
อันคุณหมอ
ค่ะ
คุณหมอคะ
มันอย่างค่ะ
อัน โซ่ตนจุดนี่เป็นจังไหน
กูบอกว่าให้นอนสักคน
ปอบลูกตะเลือตะเลือ
แม่นางต่อค่ะ
อันหีโซ่ตนจุดนั่นแหม
ส่งตดจุด อีปอบพวกกูคือบอกคำลามกหลายแท้
โอ้มันไหวเปล่าตีเอาไม่ก็ได้ตั้งแต่อันหูส้มตนจุดนั่นแหม
โอ้โหส่งตดจุดนี่บอก
ค่ะค่ะ
มันดีตัวนี้เขาเอาคำลามกนั่นน่ะมันว่าเป็นหยังดอกได้เกิดก็ได้เกิดย้อนหีนี่ละ
ที่
แม่นบ่แม่บุญคุณหีตัว เบาเลี้ยงหีนี่มักบานแกงสม
เออ
เบาเลี้ยงนมมักบานแกงไก่เขาบ่กินก็ได้คันไอ้เบาเลี้ยงหี
เป็นยังคือเป็นจังสั้นฮะนี่
เอาเสี่ยวคำอื่นก็ได้เนาะค่ะเนาะเอาคำว่าหูจังนี่เนาะค่ะเนาะ
แม่นคุณหมอกับมีมารยาทเป็นแม่น้อง
มันก็จะมีหูโหนกหูโน้นหูตูนหูงำหูควายปูหูโตนจุดนี่แหละค่ะ
โอ้อันหูโตนจุดนี่เป็นจังไดล่ะฮะนี่
หูโตนจุดนี่เจ้าเคยเห็นปะคะสไลเดอร์ยามันสโลปลงจังสี่นะคะคือพ่นก้นออกเครื่องนึงอ่ะค่ะ
เอา อัน ส่งหวยปูได้ฮะนี่
ของส้มขวยปูกันสิคือจักตั้งของงัวแบงสันล่ะค่ะ
เบ้าหยังกระไดเนาะอันแต่ว่าของคุณหมอนี่ส่งหยังบัดนี้
น้ำคุณหมอนี่ปะคะ
ค่ะ
โตนจุดค่ะ
อันกษัตริย์ที่สันตกลงเอาซกโตนจุดไปเลยค่ะคุณหมอ
อีเหลิม
ไม่อยาก
มึงมีเงินอยู่บ่ยี่ห้าหน้าตาจังมึงเนี่ย
ไม่อีบอกนี่แม่กูสิโต๊ะปากตามน้ำหนักฉันได้แหละปากที่โต๊ะมันจะมาดูถูกดูแค่กูข้างแน่แต่ไม่เห็นว่ากระเป๋ากูนี่กูได้ผัวฝรั่งสองคนสามคนตัวกูรวยกูมูผุนตัวอยู่เบิดอำเภอน้ำพองนี่
เป็นหยัง มาบอก
ปากที่โต๊ะโถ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 กูมาศูนย์เถอะน้ำนาจักกูนี่นะจะไปหายืมเงินคนเสียใจแล้วค่ะ เอามายืมจัก200,000แน่เถอะ
โอ้ยอีปอบเอ้ยเบารวบๆกันนะเอาไป2 ล้านกูให้เลย
มา อันคุณหมอ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ก่อนสัญญกรรมแปลงเพศนั่นน่ะ
หูใหญ่นี่200
หูน้อยเลยฮะนี่
หูน้อยนี่200,000
นี่ฉันเอาหูใหญ่ไปเลย เอาจังสิคุณหมอ
อย่าง
นี่สันพ่อใจพ่อสันจะไหนกสิว่าสัญญกรรมอยู่แล้วมือนี่เอาไปเลย200,000 บาทในกระเป๋า
มา เอา
รวยพ่ออยู่แล้ว
นอนลงก่อนกะเอาชุดมาเปลี่ยนแม่ละคือจังสี่นะคะเกขา
จังไหนล่ะคะ
มันต้องเปลี่ยนชุดซะก่อนนะคะก่อนอื่นก่อนไก่นะคะเก
ค่ะ
ว้า
ตีนเมียจังไหนมันคือผ่าบางสกุลแท้
จ้ะ
คือจังสี่นะคะ เกเหลิมหลังจากเกใส่ชุดเรียบร้อยแล้วต่อไปก็สิเป็นการเงียวออกนะคะกันเกบ่เงียวออกเข้าก็สิเฮ็ดบ่ได้เด้
ค่ะ ตี
เพราะฉะนั้นต้องเงียวออกก่อนเอานั่งนอนแล้วค่ะนอนค่ะนอนนอนนอ น เอาค่ะ ก็ไปเป็นการเบ่งเหนียวนะคะเด้อเดี๋ยวหนูสิเบ่งซอยนะคะอื
นี่ อะ
ดอืด
โอ้ย
มึงโตเท็ดยัง
ว้ายตัวสายยุ่มบ่ดีคุณหมอขอโทษขออภัยหลายๆ
เอาบ่ไม่แกล้ง
ไม่อยาก
ไม่แกล้ง
แกล้งแม่เมื่อกี้ขี่บ่แม่นโตดโอ๊ตโอ๊ตบ่แม่นขี่
เอา
เอ้า
เร็วๆเอาเบ่งเหนียวออกดีๆอืดอืด
เบ่งไหม แม่
อีหามเอ้ยกว่ามันเหนียวจักกัน
สติกูแม่นเพราะว่าปลาแตก
เอา เย่เหลืมขา
ขา
ไม่ยังงามขาจังสีปลอแต่ค่ะ
เอา แม่นยังสีปลอฮะนี่
ขนหลายนี่แล้ว
คือจะสี่สนอกคุณหมอ
ไม่ยังคะ
อันฉันบ่ค่อยมีเวลาตัวสันๆแต่ไฮโลว่าบ่มีเวลาโกนสันดอก
ขาประจำเจ้าแม่นผู้ใด
ขาประจำคอยอ่ะ ไม่ใช่การไม่ใช่นาบ้านสะอาดแนว ศูนย์หลายแท้
คือว่าทำความสะอาดมาก่อนคะ
อันบ่มีเวลาคุณหมออันคุณหมอบ่มีมีดโกนออกให้สันตี
มีดโกน หมอบ่ได้ออกมานำหรอกค่ะ
เฮ็ดจังไหนฮะนี่คุณหมอ
หมอจิไฟจูดออกให้นะคะ
เว้าหยังก็ได้เนาะ
มาค่ะเดี๋ยวจะจูดให้นะคะตั้งใจดีๆนะคะ หาฝังแมงผู้ใดโทษเขาของกูนะบาดเนี่ย โทษว่าเป็นเวลาอีหลี ฮัลโหล ว่าจังได้โอ้ผัวโทรมาโอ้ผัดผักบ่เป็นวัดดีมันบ่ยากดอกมันบ่ยากดอกตั้งกระทะขึ้นใช้เตาแก๊สดังไฟขึ้น บัดนี้เทน้ำมันลง บัดนี้เฮ็ดจังไดต่อบัดนี้ เอาผักใส่เอาผักใส่ บัดนี้กระปรุงบัดนี้ ปรุงโดยการใส่ผงชูรส ใส่ซอสหอย เอา ไม่ยังเกาะ ขวดน้ำปลาหู้น้อยขวดน้ำปลาหู้น้อยมันกระซีดแห้งๆที่ล่ะซีดจังที่แหม ซีดจังที่ เทลง แซ่บไปบัดนี้หยอดผงชูรสลงอีก บัดนี้ ไม่ยังเกาะ ตะหลิวตะหลิวเป็นหยังผักมันติดตะหลิวมันกระซีดออกนี่ละซีดออกซีดออกสิ ซีดออก เอา ซีเบิ่งแซ่บไปว่าท่านแซ่บหยอดผงชูรสลงหลายๆหยอดหยอดหยอด เอาแค่นี้ละแค่นี้ละ เอาเย่ลืม
ฮะ
เป็นหยังจะเป็นจังสั้นล่ะคะ
อีปอบขี่เทศหน่อยเซ็กู
อ่ะทำพิธีก็ค่ะนอกบ่ายอ่อยย่อคู่แล้วก็จิเผาขนออกไข่นะคะ
โอ้บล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  โอ้บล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 ไอ้
โอมมาลูมาลูคนบ่หูบ่เก็บ
จนว่าพุ่งเบิดเอาโลด
เจเหลิม
ค่ะ
งามขาคือดำแต่ค่ะ
โอ้ยคุณหมอสงสัยไฟใหม่เมื่อกี้นี่ละค่ะ
มันต้องขัดงามขาออกก่อนนะคะ
ฮะ
ขัดงามขาออกค่ะ
นี่ฉันก็ต้องลุกเป็นบ่คะ
เอาลูกค่ะเอาขัดงามขาให้ลูกค้าเร็วๆดู
อาตามบายเด้อ
เอาตั้งใจค่ะ
อ๋อฟินอ๋อ อ๋อ
โอ้ย
เอามันหยังฮะนี่
มึงคาดหาแม่มึงติ
เอาบักคักจะได้กูกับมีแห้งแน่นอน
โอ้ยมึงสิมีแห้งได้นั่งลงต่อไปดีเป็นการตัดออกจุดสำคัญอยู่บองนี้ล่ะค่ะ
ต่อไปสิตัดออก
แม่น
ว้ายพี่น้องนับพ้องขาคุณหมอคือสิคอยเอามีดโกนมาคอยกรีดออกให้ดิฉันเนาะ
มานี่ก็มันมึงจะไปใส่ด้วยดิ
เอาอีหลีตีเดี๋ยวนี้
เออเอาอีนี่นี่ละตัดออกเลย
หัวหอยมาเฮ็ดคือจังกูสิแบ่งพูดงัวพูดคุ้ยแต่หัน
กะขั้วกะคุ้ยคักๆกันละ เอามาดีๆตั้งใจเรียนในมันแล้วมันเปียง เอาตั้งขาขึ้น
ห่วย
หนึ่งสอง ตั้งใจตัดออกดีๆหนึ่งสอง มึงห่วงเห็ดหยังก่อว่า
เอามาห้องจะได้กูย่าน
มึงสิย่านหาที่แตกงานแต่กูเป็นผู้ฟันแท้ๆกูก็จักบ่ย่านแมว
จะได้จะบอกจังซั่น
เอาตั้งใจดีๆหนึ่งสอง
ว้า
ได้ละ ได้แล้วได้แล้ว โอ้ลันลา อยู่ลักษณะไหนก็ดูดี บักคันทะวึงบักคันทะวึงบักคันทะวึง สวัสดีค่ะ
เอา อีปอบนี่
สวัสดีผู้เป็นไงนี่แหม อ้าจะมาไงกะดอกกะเดียด
เอาหยอกเข้าไปหยอกคุย
อากี ใจเหลือเกิน
เอาเข้าไป
กูหูแล้วเขาจะเฮ็ดหยังกินแรงนัด
เฮ็ดหยัง
ต้มสมค่อยนี่แหล้ว เจเหลิมค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นการขยายลูกออกนะคะ
ขยายลูก
แม่นค่ะจุดสำคัญเขาอยู่หมองนี้ล่ะค่ะ
ป้าดที่ตัวคือสิดีให้ดีครับอันคุณหมอ
แม่นค่ะ
อันที่สันขอหู้ยังไงเด้อ
นี่ล่ะค่ะอุปกรณ์เขาขยายลูกค่ะ
ห่วยห่วยบ้านกระโพกก็นั่นแหม เอาอันคุณหมอได้มาจะใส่ละฮะนี่
ฉันลากออกอยุสารเจ้าเขาเจ้านี่
อุ้ยของแท้คือของปลอมเนาะบาดนี้เนาะ
เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้เบิ่งนะคะ
เทศโลด
ได้ยี่ดอกบาทที่นี่กูอ้าย
เทศเบิ่งดู
มันของปลอมไปละคิดว่า
คุณตาจังสั่นล่ะ
มันคือสีบ่แตกดอกอันก็จะต้อง
หยุดหยุดหยุด มันนี่
เอาแม่นหยังฮะนี่
มึงเรียนเห็นหยัง
อันคุณหมอ
เนี่ย
ปวดขี้
โอ้ยนี่หักไม่อยู่นี่ละ ลง
ลงมา
ลง อันเข่ากับบ่ได้มาเนี่ยคุณหมอ
เออบ่ต้องมาอย่าพึ่งมา
มานี่สักกันโอ้ยเลิมเลิม
ไม่หยังฮะนี่
บังกระโพกบังหนึ่งบ่แตกอีห่ามึง
สู้กับฉันแม่นเพชรบาเพชรเวทกูปานกูบ่มีพอมีแม่กูโดดเนาะ
มาบังนี่บ่แตกไหมค่ะเพราะฉะนั้นต้องเอาบังนี่ขยายรูนะคะ
โอ้ยกูคือหอดแม่กูอยู่ป่าอ้อยได้ฮะนี่
ตั้งใจดีนะคะระลึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้รับรองว่ามาคลินิกนี้แล้วบ่ได้ตายดีจะค้นก็แล้วกันนะคะ
ห่วยห่วย
ตั้งใจนะคะเจเหลิมเอาค่ะ
จะฟาโอ้ย
ยี่นี่แม่งยับของเฮ็ดหยัง
ไงกูยับกูยัน
เอานี่เอาเข้าไป
โอ้ยอีแม่
เหลิม
โอ้ย
เฮ้ยเอาไว้นี่นี่
ผัดน้ำซ้อมมึงก็ไปเฮ็ดจังสี่เดี๋ยวนี้แม่
ใครตกว่ายัดใส่ปากที่ขิงค่ะ เอา ตั้งใจดีๆนะจ๊ะ
เอาอีหลีสบเดี๋ยวนี้
เอาละเร็วๆมันเรียนโดนแล้ว เอา หนึ่ง
ห่วยห่วย
สอง ใกล้จะสามแล้วนะ จะจุดดีหรือเปล่านะ
ว้าย อีปอบมึงจะจุดจุดต่อ
เอาตั้งใจดีๆตั้งจิตตั้งใจมันเที่ยง
ห่วย
เป็นยังไงเหรอ
แม่มึงบาดเนี่ย จนว่าเลือนเบิดเอาลูก
เป็นจังไงคะเจเหลิมค่ะ
อันคุณหมอเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตีค่ะ
เช็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปนี้นี่ให้เก้เบิ่งเลยนะคะ เบิ่งเลยค่ะผลงานเป็นจังไงค่ะ
อุ๊ยว้ายคุณหมอ
ไม่หยัง
ใส่ดิฉันเหรอ
ใส่
นั่นน่ะ
ว้าย ตายแล้ว
เป็นจังซี่เอาเงิน200,000ขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ว้ายคันตกเงินถึงมือกูแล้วซับกูได้เงินหมา
แล้วกันนะกูนั่นเมียมากันนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคำพูด